สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สุคนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ซอยเบิ่ง ซอยแชร์ คลิปวิดีโอเป็นกำลังใจ ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ทางเฟซบุ๊กแฟนเพจ เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ พี่น้องคะ ตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ตามพ่อโจ ตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปถ่ายคลิป สาวน้ำยืนตามไปในหลายๆ พื้นที่ ก็จะเก็บคลิปค่อนข้างหลายนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นสาวน้ำยืนทยอยเอาคลิปลงเด้อค่ะเด้อ จะช้าแน่ จะย้อนหลัง ถือว่าเป็นการเอาคลิปมาให้เบิ่งย้อนหลังนะคะพี่น้องคะ ซึ่งปีนี้ก็บ่ได้ตามสู่งานเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็ตามเท่าที่เฮาสะดวกนะคะ สะดวกเรื่องเวลา สะดวกเรื่องค่าใช้จ่าย สะดวกในหลายๆ อย่าง ก็ถือว่าก็จะมีมาให้ได้ติดตามเรื่อยๆ คือว่าเนาะพี่น้อง ส่วนงานใดบ่ได้ไป เฮาก็จะนี่ล่ะ เอาคลิปเก่าๆ ของเฮาที่เฮาถ่ายไว้ได้หลายนี่ล่ะ มาทยอยออกไปในแต่ละมื้อ แล้วก็มีการนั่งคุยกัน นั่งเว้านั่งจาแบบคือจั่งคลิปนี้นะคะพี่น้อง เป็นการทักทายกันให้บ่ลืมกันคือว่าเนาะ ก็ฝากพี่น้องเป็นแฮงใจต่อไปนะคะ ซึ่งวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา สาวน้ำยืนก็ได้ไปทางพู้นเนาะ ทางบ้านแคน ทางบ้านแคน ตำบลแคน อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่น้องคะ ตามไปถ่ายคลิป ก็ยังทยอยเอาคลิปลงจนฮอดมื้อนี้ล่ะพี่น้องคะ ก็ขอบคุณหลายๆ หลายๆ ท่านก็ยังมาเบิ่งมาเป็นกำลังใจอยู่นะคะ ถือว่าไปพ้อพี่น้องทางนั้นก็ม่วนหลายพี่น้อง ม่วนหลาย เพราะว่าเพิ่นบอกว่าบ่มีหมอลำแบบนั้นมาหลายปี ตั้งแต่ช่วงโควิดเนาะ ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตาถ่าเบิ่ง โดยเฉพาะอีหล่าอุ๋งอิ๋ง โดยเฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องแฮ่งอยากเบิ่งแฮง เพราะว่าติดตามแต่ทางโซเชียล เพิ่นว่านะคะ ได้พ้อได้เห็นกันหลายท่านทักทาย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เห็นสาวน้ำยืนไปถ่ายคลิป กะผู้เป็นน้อง ผู้เป็นเอื้อย ผู้เป็นอ้าย ผู้เป็นพ่อเป็นแม่กะเอิ้นใส่จั่งซี้เนาะ ทักทายกัน ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ทุกพื้นที่ค่ะพี่น้อง ถ้าสาวน้ำยืนได้ไปหน้างาน ถ้าพ้อกัน พี่น้องทักทายกันแหน่เด้อค่ะ เป็นแฮงใจให้กันเนาะ ถ่ายคลิปร่วมกัน ยามอยู่หน้าฮ้านเฮาก็เบิ่งหมอลำแม่นบ่ กลับเมือบ้านก็มาเบิ่งคลิปกับสาวน้ำยืนประมาณนี้นะคะ มื้อนี้ก็ไปพี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวน้ำยืนก็จะตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปที่บ้านกงพาน ตำบลก้านเหลือง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ซึ่งนี่ก็ห่างกันบ่จักมื้อเลยเนาะพี่น้อง อยู่ตำบลเดียวกันเลยนะ ตำบลก้านเหลือง เบิ่งก่อนหน้านี้ก็ไปเล่นอยู่บ้านอ้อมแก้ว บ้านอ้อมแก้ว ตำบลก้านเหลืองคือกัน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ก็เป็นการพิสูจน์ผลงานด้านหน้าเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงล่ะค่ะพี่น้องคะ ว่าแม้ว่า เล่นในตำบลเดียวกันจั่งซี้เนาะ เล่นห่างกันบ่จักบ้านหรือบ้านติดกันจั่งซี้ แต่คนมาเบิ่งสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวมื้อแลงถ้าติดตามบรรยากาศนะคะ ว่าคนจะหลายคือเก่าบ่ แต่สาวน้ำยืนว่าพี่น้องก็มาเป็นกำลังใจคือเก่านั่นล่ะเนาะ มาเป็นกำลังใจ มาเบิ่งคือเก่านั่นล่ะ สาวน้ำยืนคิดว่านะคะ ก็เชิญชวนพี่น้องไปนำละกันนะคะ มื้อแลงนี้ไปพ้อกันกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ไปพ้อกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เต็มวงใหญ่ที่บ้านกงพาน ตำบลก้านเหลือง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะคะ พี่น้องไปเป็นแฮงใจเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ปีนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ในส่วนของผู้ร่วมเดินทางไปกับสาวน้ำยืนค่ะ ผู้ให้การสนับสนุนในการเดินทางไปถ่ายคลิปวิดีโอในสถานที่ต่างๆ หรือว่าผู้ที่ร่วมสนับสนุนคลิปวิดีโอต่างๆ ทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage นะคะ ขอบคุณทางด้านของเมืองทองเครื่องเย็นเทรดดิ้ง ชื่อเพจของเพิ่นจะเป็นเมืองทองเครื่องเย็นเทรดดิ้ง หจก. เพจจริงนะคะพี่น้อง จำหน่ายตู้แช่ตู้เย็น เป็นเคาน์เตอร์สแตนเลส ร้านอาหาร ร้านเบเกอรี่ ร้านกาแฟจั่งซี้เนาะ อยากได้เคาน์เตอร์สแตนเลส อยากได้แบบเป็นร้านหมูกระทะ ร้านเป็นตู้บุฟเฟ่ต์จั่งซี้นะคะ มีบริการพี่น้องค่ะ งานสแตนเลสสั่งทำ 0815473465 0815473465 เมืองทองเครื่องเย็นเทรดดิ้ง หจก. เพจจริงนะคะพี่น้อง นั่นชื่อเฟซบุ๊กของเพิ่นนะคะ แล้วก็ชื่อเพจแม่นละเนาะ แล้วก็ทางด้านของบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดค่ะ พริกแกงท่านขุน คุณปรุงเองก็อร่อย ผู้ผลิตและจำหน่ายพริกแกงท่านขุนสะอาดปลอดภัย มี อย. นะคะ ส่งขายทั้งในและต่างประเทศค่ะพี่น้อง ส่วนผู้ที่จะซื้อตามร้านค้าร้านขาย หรือว่าที่แมคโครนะคะ สามารถหาซื้อได้ในส่วนของภาคอีสาน แล้วก็ในส่วนของโซนภาคเหนือบางจังหวัดนะคะพี่น้อง มีอยู่ไสแน่จังใดนั่น พี่น้องสอบถามก็ได้ รายละเอียดเพิ่มเติมจังใดเนาะ กับพริกแกงท่านขุน คุณปรุงเองก็อร่อย 0817607281 ค่ะ 0817607281 นะคะ แล้วก็ขอบคุณทางด้านของบริษัทแสงสิริอุบลเคมีเกษตรค่ะ บริษัทแสงสิริอุบลเคมีเกษตรจำกัดนะคะ อยู่ที่ถนนวารินเดช ก่อนฮอดโรงเรียนลือคำหาญประมาณ 1 กิโลเมตร แล้วก็ทิศเหนือตลาดสด อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี จำหน่ายในส่วนของเป็นเคมีเกษตรต่างๆ พี่น้องคะ แล้วก็พวกปุ๋ย พวกยาฆ่าแมลง โดยเฉพาะปุ๋ย ปุ๋ยดีท็อปนะคะ ปุ๋ยดีท็อป ที่บริษัทแสงสิริอุบลเคมีเกษตรนะคะ ฝากพี่น้องนำ 061 938 1110 061 938 1110 ค่ะ ขอบคุณผู้ร่วมเดินทางไปกับสาวน้ำยืนเนาะ ในการถ่ายคลิปวิดีโอในส่วนต่างๆนะคะพี่น้องคะ ในการเดินทางไปโน่นไปนั่นไปนี่ เพิ่นกะจะคอยสนับสนุนนะคะ ก็ต้องฝากเพิ่นไว้กับพี่น้องเฮา โดยเฉพาะโซนนี่ล่ะ โซนอุบล ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ใกล้ๆแถวนี้ ร้อยเอ็ด สุรินทร์ จั่งซี้นะคะพี่น้องคะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง นี่คือคลิปนี้เนี่ย มานั่งเว้าจาคุยกับพี่น้องนะคะ ถือว่าเป็นคลิปทั่วๆไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นคลิปทั่วๆไป แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่อวยพรวันคล้าย อวยพรสวัสดีปีใหม่แม่นล่ะเนาะ โอ้ย สิไปวันคล้ายวันเกิดว่าซั่น สวัสดีปีใหม่ค่ะ สาวน้ำยืน ขอให้รวยๆนะคะ เพิ่นว่าคุณน้อยหน่าเนี่ย ขอบคุณนะคะ แล้วมันเป็นแอดยูสเซอร์นี่ อ่านบ่ได้เด้นี่พี่น้อง <laughs> อ่านบ่ออกว่าเป็นไผ สวัสดีครับ สาวน้ำยืน ผมคนบ้านแคน ยินดีต้อนรับครับ น่ะ เพิ่นว่า ตั้งแต่มื้อสาวน้ำยืนสวัสดีปีใหม่ไปนะคะ สวัสดีปีใหม่ 2567 จ้า ปีใหม่นี้ขอให้รวยๆเด้อ เพิ่นว่า โอ้ สาธุ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีครับ ดีเจสาวน้ำยืน และมือกล้องครับ ปีใหม่ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ครับผม เพิ่นว่าขอบคุณค่ะ สุขสดชื่นสมหวัง เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง อย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีใหม่และตลอดไปครับ เพิ่นว่าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สวัสดีปีใหม่ 2567 จ้า สาวน้ำยืน ขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไปเด้อจ้า คือกันพี่น้องคะ บ่ว่าพรใดที่พี่น้องให้มาอวยพรมา เดี๋ยวสาวน้ำยืนจะเข้าไปตอบเพิ่มเติมนะคะ นี่ยกตัวอย่างพี่น้อง กะขอให้พี่น้องเจอแต่สิ่งดีๆคือกันนะคะ กะอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเนาะ อยู่ดีมีแฮง มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มีความสุขหลายๆพี่น้อง แล้วกะเจริญรุ่งเรืองทุกด้าน คือพรที่พี่น้องให้มานี่ล่ะเนาะ ตลอดปีและตลอดไปนะคะ คลิปนี้คุยกันส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจั่งพ้อกันในคลิปต่อไป อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ